ว้าวที่นี่สวยมากฮะเฮ้ยเดี๋ยวมาจากไหนเนี่ย
นี่แกมาทำอะไรที่นี่
มาอย่าจับฉันไม่
ไอ้แกจะหนีไปไหนมานี่นะ
เอาเฮ้ยน่ากลัวมากขอต้นไม้หน่อยนะสักแป๊บหนึ่งเฮ้ยไปดีกว่า
เอ้ยจะไปไหนเจ้าตัวน้อย
หายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ต่อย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 เข้าไปเป็นยังไงล่ะเจ้าอ้วน
กระจอกมากดูฉันสิกินเข้าไปเลยเป็นยังไงล่ะโหดไหมล่ะฮะเฮ้ยถ้าแกไม่อยากตายแกรีบออกไปซะ
เก่งมากเลย ไปดีกว่า
เมื่อไหร่จะมีคนมาซื้อของเนี่ยว่าไงพอโนเมานี่เหรอมันแพงอะจะมีมรกตไหม
งั้นผมเอาไม้มาแลกก็แล้วกันนะนี่ไง
โอเคได้เลยเอาไป
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมไปหาไม้มาอีกนะ ตัดเข้าไปตัดตัดเอาไปเยอะๆเลยนี่ไงครับโอเคขอบคุณมากครับ
เฮ้ยนี่นายตัดอีกแล้วเหรอ ว้าวเยี่ยมมากเอาไป โอเค
รีบครับของทำเรือดีกว่าเรา let's go ไป
เฮ้ยจะรีบไปไหนเจ้าตัวน้อยเฮ้ยฉันจะตกแล้วมาก
ยูฮูไปดีกว่าเรา let's go
เฮ้ยมาโอ้ยเจ็บขามาเลยโอ้ย
อุ้ยรีบคาบของกันดีกว่าเร็วๆนะอุ้ยหิวข้าวมากเลยเราอุ้ยรีบคาบของกันนะโอ้ย
โอ้ยฉันรีบอยู่เนี่ยโอ้ย ฉันก็รีบเหมือนกันนะฉันก็หิวเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ย
อุ้ยโอ้ยหิวข้าวมากเลยโอ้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 ยไม่หิวข้าว
โอ้ยหิวข้าวโว้ยโอ้ยโอ้ย
รีบไปดีกว่าเฮ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย
แกจะไปไหนฮะ นี่ไง
เอ้ยแกทำหมาฉันเหรอจะโดนัทรีบวิ่งมารีบวิ่งมาหาฉันเร็วๆอุ้ยนายเกือบโบแล้วเห็นไหมล่ะเอาฉันให้กระดูกนายไป
เฮ้ยมันหายไปไหนเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยนั่นไงมัน
เฮ้ยตามมันไปยิงมันเลย
เฮ้ยจะบ้าเอ้ยอย่าตามฉันไม่ทันหรอกเพราะฉันน่ะเรือทรงเชง ยูฮู
เฮ้ยหิวข้าวมากเลยเนี่ยเอ้ยขุดหาปลาก่อนเอ้ยเอาปลาไปกินดีกว่าเอ้ยไม่เอ้ยเอ้ยช่วยฉันด้วย
ไปกันเลยเรือทรงเชงยูฮู
อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะเพื่อนๆ Let's go คอมเมนต์กันด้วยนะ <laughs> ฮ่า